รักมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มีมลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดูสบาย เหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นาน อีกไม่นาน อีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกไม่นาน อีกไม่นาน ยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นาน อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง เท่านั้น
เรามาทวนกันนี่ตอนที่สามสิบเก้า ธรรมสโมทานข้อที่หก ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษ หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษเหนือกว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไป โดยท่านจะต้องมีความเชี่ยวชาญในอภิญญาและฌานสมาบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะทรงพยากรณ์ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตแก่พระโพธิสัตว์ท่านนั้น
ครับ
อภิญญาและฌานสมาบัตินี่ ไม่ใช่จะมีเฉพาะในยุคของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ
ครับ
แต่ก็มีอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งยุคปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ยุคปัจจุบันเนี่ย วันนี้ก็มีผู้ ส่งข้อมูลมาถึงครูผู้ใหญ่เหมือนกัน
เนี่ย
แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
อภิญญา ฌานสมาบัติของ พุทธบุตรรูปหนึ่งนะ ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังวันนี้เหมือนกัน
เออ
เออ คือถ้าดีมซีจะต้องใหม่ๆสดๆจริงๆนะ <laughs> เออ คือข่าวเก่าล้ำสมัยเราไม่เอานะ
ครับ
นี่นะ <laughs> คือท่านจะมีอัธยาศัยที่ปลีกวิเวก
นานๆไม่เอา
แล้วก็แสวงหา ครูบาอาจารย์เพื่อการดับทุกข์
ครับ
ท่านก็ ได้ทราบข่าว ถึง พระผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษ อยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะจ๊ะ ท่านก็ไปโอ เดินผ่านป่าไปเรื่อยๆเลย ใช้เวลาหนึ่งเดือนจึงไปถึงตรงนั้น
โอ้
ตามที่ท่านเล่าให้ฟังวันนี้นะ
ครับ
หนึ่งเดือน
เออ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครที่เดินป่าจะไปเจอกันทุกคน
ครับ
ต้องมีความมุ่งมั่น อย่างแน่วแน่เนี่ย แล้วก็สั่งสม ธรรมปฏิบัติมามากเพียงพอ ถ้าบอกว่าท่านไปถึงตรงหน้าถ้ำมันเป็น หน้าผาเนี่ย
อืม
คล้ายๆที่ ครูไม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
แต่นี่ตัวท่านไปเอง แล้วท่านเล่าให้ฟัง
เออ ครับ
นี่จ้ะ บอกเป็นหน้าผาที่มันตัดตรงมาเลยเนี่ย
โอ้
ปีนได้ยาก
อา
ครูวิทยาก็ถาม อ้าวแล้วที่นักปีนเขาที่เขามีอะไรเกี่ยวเกินเลย
ครับ
ก็ยาก
เออ
นี่นะจ๊ะ พอปีนได้ยากบอกว่าสูงมาก สูงขนาดไหน เนื่องจากว่าท่านไปในระยะกระชั้นชิด
ครับ
ท่านบอกคอตั้งบ่า
โอ้
บอกเอาทำไมไม่ถอยมาเล็งสัก สี่สิบห้าองศาอะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้เห็นชัดๆ บอกป่าทั้งนั้น
อ๋อ
นี่เนาะ
โอ้
ต้องเข้าไปในระยะกระชั้น แล้วท่านก็ เห็นพุทธบุตร รูปหนึ่งเนี่ย ลอยลงมา
เออ
จากหน้าผาที่สูงชั้นมาก
โอ โอ้โฮ
ๆ ลอยเหมือน ปุยนุ่น
อืม
ที่ลอยในอากาศ
ครับ
แล้วก็ค่อยลอยลงมาอย่างนุ่มนวล ครูปัญญาก็ถามว่า นอนมา นั่งมา หรือยืนมา
เออ
อ่ะเราจะได้รู้ไง
ครับ
เพราะได้ยินบ่อยว่านอนมา
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อ่า นี่นอนมาเลยอะไรเงี้ย ก็อยากรู้
ครับ
ท่านก็บอกว่ายืน
เออ
อริยบทยืน
ครับ
นี่นะจ๊ะ อยากฟังอีกไหม
อยากฟัง
อ่า <laughs> ลอยลงมาในอริยบทยืน อย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ปกสีจีวรก็ สีเหมือนที่ ที่ที่ แค่ครูผู้ใหญ่ใส่แต่ว่าจางๆคล้ายๆใช้มานาน โอ้อยากถวายท่านจังเลยนะ แต่ก็ มานึกได้ตอนที่ กลับเรียบร้อยแล้ว <laughs> สีจางๆแต่สีนี้ เออเนื้อห่มกลักเนาะ ครับสีนี้ แปลก เพราะว่าอยู่ในป่ากัน หน้าผา มาถึงก็พูดไม่กี่คำหรอก บอกคุณยังมีภาระ พูดกับพุทธบุตรท่านนั้นนะ จะต้องดูแลมารดาก่อน ยังขึ้นไปไม่ได้หรอก พูดแค่นี้ แล้วท่านก็กลับไปเลย แต่วิธีกลับนี่สิ อ่า นั่นน่ะสิ
ตอนนี้เลย
เออนี่ นี่นะ <laughs> อ่ะลองลองสันนิษฐานดิ ถูกต้องมากเลยโอ้ แวบไปเลยเนี่ย กำลังจะถามเมื่อกี้ว่านอนมา นั่งนั่งนอนไปหรือยืนไปหรือ อ่าเอาปรากฏว่าท่านแวบไปจริงๆบอกเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนเลย แล้วท่านมีภารกิจเกี่ยวเรื่องมารดาเนี่ย เลยไม่ทราบเลยว่าข้างบนเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ไม่งั้นก็จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เออเพราะท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ก็พูดกันเดียวแล้วก็กลับไปแน่ เออ กำลังจะยืนยันว่าอภิญญาและฌานสมาบัติมีจริงแม้ปัจจุบันนี้ นี่ไง เออณวันนี้คือเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง อืม นี่นี่นะ ตรงนี้โอ้ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะ เพราะนั้นเราอย่าไปทราบ ท่านเลย เพราะท่าน บอกไว้อย่างนี้เนี่ย บอกแค่นี้ก็รับไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเห็นใจท่านเนาะ ธรรมสโมทานข้อที่เจ็ด ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยการกระทำอันยิ่ง ม ที่ทำไปขยายความไอ้การกระทำแบบไหน หมายความว่าพระโพธิสัตว์ จะทำในสิ่งที่เหนือเกินกว่าการกระทำของมนุษย์ทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานแล้วเนี่ย แม้คนธรรมดาทั่วไปจะไม่กล้าที่จะคิดพูดหรือทำในสิ่งนั้น แต่ท่านกลับมีความกล้าที่จะคิดพูดและทำในสิ่งนั้น ด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเพียรและความมุ่งมั่น จนกระทั่งท่านสามารถทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ในที่สุด เออ นี่นะ นี่เราก็มีเชื้อสายกันเนาะ บริษัทนี่ ที่เรา สวนกระแส คือโลกเขาจะเป็นไงก็แล้วแต่ เราลุยสร้างบารมีอย่างเดียว เห็นไหมจ๊ะว่า เกิดภาวะโลกเย็นแล้ว เออ เห็นเขาให้ข้อมูลมาวันนี้นะ ว่าหิมะตกไปครึ่งโลกแล้ว โอ้ ภาวะโลกเย็นนะ แต่เมืองไทยไม่ต้องตกเราเอาแค่เย็นสบายอย่างนี้พอ เออ เนี่ย เอาภาวะโลกเย็นนะ <laughs> ยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวการบำเพ็ญปรมัตถบารมีของพระกุมารโพธิสัตว์ ผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ที่ท่านยอมสละชีวิตของตัวเองเป็นทาน ให้แก่แม่เสือที่กำลังจะกินลูกของตัวเองด้วยความหิวโซ ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่กระทำได้ยากอย่างยิ่ง แต่ด้วยความที่ท่านมุ่งหวังการ บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสำคัญ ท่านจึงกล้าที่จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ด้วยเหตุแห่งความถึงพร้อมในการกระทำอันยิ่งเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปนี่เอง ท่านจึงได้รับพุทธพยากรณ์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต และก็เพศฤาษีนี่ก็ที่เล่าให้ฟัง ก็มีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นี่ณวันนี้ก็ยังมีอยู่ นักขนาดเลย เยอะจ้ะ นี่นะจ๊ะ